Deepal รุ่น L07 มีจำหน่ายเพียงรุ่นเดียว ไม่มีรุ่นแยกย่อย ราคาอยู่ที่ 1,329,000 บาท ภายนอกเลือกได้ 5 สี ภายในเลือกได้ 2 สี ตัวนี้จะเป็นสีดำ Eclipse Black ภายในสีดำตัดด้วยด้ายสีเขียวมิ้นท์ เคลื่อนด้วยมอเตอร์ล้อหลัง ให้พละกำลังอยู่ที่ 258 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลอยู่ที่ 540 กิโลเมตร เบาะนั่งด้านหน้าเป็นแบบไฟฟ้า ออกแบบให้นั่งสบายในทุกตำแหน่ง ผ่อนคลายได้ตลอดการเดินทางพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่ม shortcut จอกลางขนาดใหญ่ให้ถึง 14.6 นิ้ว พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่เข้าใจง่ายในหน้าจอเดียว ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ เช่น ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยปรับความเร็วตามคันหน้า ช่วยเบรกอัตโนมัติ และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เคสนี้พี่นาวินบอกว่าดูมาหลายยี่ห้อ พอได้ทดลองขับก็ตัดสินใจจองเลย รถที่หล่อขนาดนี้เป็นของพี่มาวินแล้วนะครับ